วันนี้ฝนตกเลยจะมาสอนเกี่ยวกับ Speed Shutter แบบง่ายๆนะครับ เปิดกล้องมือถือไปที่อื่นๆ และไปที่โหมดโปรหรือมือโปร แล้วก็ไปที่ Speed Shutter ยกตัวอย่าง Speed Shutter ตามสภาพแสงนี้นะครับ ก็คือหนึ่งทับสองห้าศูนย์ เสร็จแล้วกดถ่าย Speed Shutter เร็วก็สามารถหยุดน้ำฝนได้ แล้วถ้า Speed Shutter ช้าจะเป็นยังไง ยกตัวอย่างนะครับ ไปที่ Speed Shutter แล้วก็ปรับที่หนึ่งทับสามศูนย์ เสร็จแล้วกดถ่าย รูปที่ได้เม็ดฝนก็จะต่อกันเป็นสาย เป็นการลาก Speed Shutter เมื่อรู้ความต่างแล้วก็วิธีแล้วนะครับ มาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งไปที่ Speed Shutter ยกตัวอย่างหนึ่งทับหนึ่งพัน เลยนะครับ ให้เร็วขึ้นกดถ่าย Speed Shutter เร็วจึงทำให้ฝนหยุดกลางอากาศได้ สุดท้ายทบทวน Speed Shutter ช้า ยกตัวอย่างหนึ่งทับหนึ่งห้า นะครับ เสร็จแล้วกดถ่าย จะเห็นว่าเม็ดฝนตกลงมาต่อกันเป็นสายเลยนะครับ วิธีนี้สามารถใช้ในการถ่ายน้ำตกได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ